สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พิกโกนะครับ ไม่ใช่นะฮะ Capybara Go นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเทศกาลฤดูใบไม้ผลิแหมคล้ายๆเทศกาลฤดูหนาวเลยนะครับ จะมีตกปลาหรือเปล่า ไม่มีนะครับ แต่จะมีเขาเรียกว่าอะไร อ่า บิงโก ครับผม ประมาณบิงโกแล้วกันนะ จากสมบัติฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็ง่ายๆเนาะเทศกาลฤดูใบไม้ผลินะครับ จะมีทั้งหมดห้าโหมดนะครับ โหมดง่ายสุดก็โหมดเช็คอินนะ ไม่มีอะไรมากครับ กดเข้าเช็คอิน อันนี้ได้รางวัลฟรีๆไปนะครับ ในสองการเชิดสิงโตเล็ก อันนี้สำหรับสายเติมนิดนึงนะ ใครอยากมี skin สวยๆ limited ก็ซื้อเลยครับ สี่ร้อย บาท การเชิดสิงโตเล็ก ไม่รู้ปีหน้าจะมีซ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมว่าคงไม่ซ้ำหรอกครับ ศึกสัตว์ปีใหม่นี่ไม่เปิดนะครับ อีกสี่วันเนาะ ผมว่าน่าจะสู้เหมือนเดิมนะครับ สู้เหมือนฤดูหนาวเนาะ ที่เลือก skill แบบ skill เฉพาะมันเลย skill ตรุษจีนอะไรเงี้ย แล้วก็สู้กับสัตว์ปีใหม่นะครับ โคมไฟฉลองนี่เหมือนเดิมนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นแล้วเนาะ ก็คือทอยลูกเต๋านะครับ นี่มันมีจะมี quest เนาะ อันนี้สายฟรีเก็บได้นะครับ กดรับไปครับผม เนี่ยได้ลูกเต๋าแล้ว รับเอกครับ อ่า โอเคครับ ผมแนะนำเนาะ ถ้าอยู่รางวัลที่แบบข้างหน้าเนี่ย ไม่มีรางวัลดีๆ ผมแนะนำให้ทอยหนึ่งนะครับ เพื่อให้เดินทางไปไกลๆ อันนี้ถ้าดูจากคลิปก่อน เพื่อนๆก็จะมีทริคตรงนี้เหมือนกันนะ ถ้าเก็บนี่ครับ โคมไฟเนาะ สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีรางวัลปลดล็อกนะ ถ้าสายเติมก็จะเติม สองร้อย นะครับ ปลดล็อกด้านขวาไป สายฟรีก็ได้ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีลูกเต๋ากับเพชรเนาะ ก็ถือว่าได้เพชร เพชรฟรีๆนะครับผม อันนี้ อ่า เติม อ่า ถอยไปนะครับ นี่ผมรีวิวนี่ก่อนแล้วกัน อ่า ได้มาสองโคมไฟ ถ้าตรงนี้ผมแนะนำให้ ให้ใช้คูณห้านะ อันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้า ถ้ามัน ถ้ามันตกตรงรถเข็นนะ มันจะกวาดหมดเลยนะครับ รางวัลจะคูณหมดเลยครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมว่าถ้าใช้คูณห้าผมก็เกลือนะครับ ได้คอแทน <laughs> ถือว่าดวงดี อันนี้ ผมก็แนะนำให้ใช้คูณเหมือนกันนะ แต่วันนี้เสี่ยงไปละ อาจจะไม่ได้หนึ่งนะ แต่ก็จะมีอีกแน่นะครับ ถ้าเราเจอข้างหน้าเนาะ จะติดคุกนะครับ ถ้าได้เบิร์นก็แจ๋วเลย อ่า ได้เบิร์นนะครับ อ่า ได้มาห้าแต้ม ได้ห้าลูกครับ เดี๋ยวผมทอยก่อนนะครับ สี่นะ อันนี้ โอเค เนี่ยถ้าถ้ามันพลิกพลิกกระดานนะครับถ้าเจอกุญแจนี่เนาะ นี่กุญแจที่เปิดหีบ limited นะครับ ผมแนะนำก็ใช้คูณเหมือนกันนะครับอาจจะคูณห้าคูณสิบคูณยี่สิบ ผมไม่แน่ใจถึงเท่าไหร่นะ ก็ใช้คูณไปเลยครับแล้วแต่ความเสี่ยงที่เรารับได้เนาะ เนี่ยถ้าไม่มีข้างหน้ารางวัลน้อยๆก็ใช้คูณหนึ่งไปครับ เน้นเดินไกลๆไป หลักการเล่นก็ประมาณนี้ครับผมของโหมดนี้เนาะ โคมไฟฉลอง ต่อไป โหมดที่สำคัญเนี่ยฮะล่าสมบัติฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เด็ดมากเลยนะ ก็คือง่ายที่เราเก็บเพชรไว้นะได้ใช้แล้วนะครับนี่ครับ นี่สามารถซื้อได้นะแต่มันซื้อสูงสุดต่อรอบได้ ห้าสิบตัวนะครับ แต่ก่อนก่อนที่ไปซื้อ เรามีภารกิจนะครับเก็บได้นะ ก็เก็บไปก่อน เออข้างบนมันจะเพิ่มนะครับตั๋วนะหกใบอ่าดูแลกเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ที่ผมแนะนำให้แลกคืออันแรกเลยครับนี่เลย พรสวรรค์เอ้ยไม่ใช่ครับเขาเรียกอะไรลืม นักผจญภัยนะนักผจญภัยโอเคครับ นี่ผมแนะนำให้แลกกันครับตัวนี้เลย มันนักผจญภัยไหมเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นตัว เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ไม่ใช่นะขอโทษนะครับไม่ใช่นะ มันจะเป็นนี่ครับ ตัวป้าบเลยเน่เน่ เป็นวีรชนนะครับ เมื่อใช้สายฟ้าขึ้นไฟนะโอ้นี่เหมาะเหมาะกับสาย skill นะครับเหมาะกับตัวละครอย่างผมเลย ได้น้ำแข็งรวมกันสิบห้าครั้งจะเรียก อะไรครับเพื่อใช้ดอกไม้ธาตุ สร้าง damage ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหดีนะครับดี เหมาะกับสาย skill เลยนะอันนี้ ผมแนะนำให้แลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันที่สองก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะ ใช้ skill ทุกสอง turn โอ้โหเร็วมากครับทุกสอง turn สร้างความเสียหายไฟเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวเองโหดีนะครับสายไฟแล้วนะ อันนี้เหมือนทาง dev จะเอ่อ เขาเรียกว่ายกระดับสาย skill นะครับเขาเจอแต่ธนูเนาะ เจอแต่มีดบิน ทำให้ศัตรูติดไหม้และเป็นพิษนะครับ เพิ่มความเสียหาย แต่เพิ่มความเสียหายไฟไฟฟ้าและน้ำแข็งตัวเองขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดสามครั้งโดนสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อยู่จนจบการต่อสู้โหดีมากนะตัวนี้ต้องแลกนะครับแลกเลยเด็ดขาด อันนี้ถ้าเหลือนะครับอันนี้ไม่ผมว่าไม่แนะนำให้แลกนะ สิ้นเปลืองนะครับสิ้นเปลือง ถ้าเหลือก็แลกได้แต่ผมยังไม่แนะนำ อันนี้แลกนะครับคุ้ม ถ้าเราแลกสองอันบนเสร็จมาในนี้ต่อนะครับ อันนี้ อันนี้ถ้ามีเหลือก็แลก <laughs> ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้ามีเหลือเนาะ อ่ะอ่า อันนี้ม้วนพรประสาน สีแดงผมว่าน่าจะอัปเกรด นักผจญภัยนะ น่าจะอันนี้เนาะ นี่พรประสานนี่ เราเรากดรับไปคือไม่มีตัวนะครับถ้าเรากด กดอัปเกรดเนาะเนี่ยมันจะใช้นี่ครับตัวนี้เนาะม้วนพรประสาน อัปเกรดได้นะครับ ต่อไปนี่นะครับนี่ วันนี้ไม่ต้องไปแลกนะครับ ถ้าเหลือก็แลกได้นะ <laughs> กุญแจก็เหมือนกันถ้าเหลือก็แลกได้นี่กุญแจคุ้มนะสำหรับผมนะผมชอบนะ อันนี้ไม่ต้องไปแลกนะครับสิ้นเปลือง แต่ถ้าเหลือก็แลกก็ได้เหมือนเดิม อ่ะสรุปง่ายๆนะที่ผมดูนะครับ อันดับแรกเนาะ แรกนี่ครับ น้องกล้วยไม้ฤดูไม้พายผิ สอง น้องซูซู สาม กล่องตำนานหากาบระดับ S นะครับ อ่าถ้าเราเหลือเพชรเหลือเราจะแลกอะไรต่อนะถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นผมนะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ เราแลกนี่แหละ ถ้าถ้าเราเหลือนะผมจะแลกกุญแจก่อนผมชอบผมชอบเก็บกุญแจนะครับ เก็บกุญแจเสร็จผมแลกคัมภีร์ต่อนะฮะ คัมภีร์เสร็จแล้วผมก็แลก แลกสุ่มตรงนี้ต่อนะครับกล่องสุ่มฮีโร่เนาะ แล้วผมก็แลกนี่ครับกล่องตำนานมหากาพย์ต่อนะครับ แล้วก็แลกอาวุธต่อนะครับอาวุธระดับ S มันไม่รู้จะแลกครบหรือเปล่านะ เสร็จแล้วถ้าเหลืออีกนะครับ นี่ฮะม้วนพรประสานกับไอ้นี่เนาะ คัมภีร์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะเราลองมาเล่นกันดีกว่าการจับฉลาก มันมีข้ามได้นะ เดี๋ยวผมก็ขอกดอันแรก ปึ๊ด อ๋อกดไม่ได้นะครับกดตายไม่ได้ต้องกดดึงรางวัล มันจะใช้ทีละอันนะ มันจะหมุนนะโอ้เสียเวลาจริง ปั๊บอ่าได้มาสิบ เราจะครบพันหก กดข้ามไปเลยครับโอเคมันจะเปิดเลยนะครับ ต่อไปเป็นประทัดนะข้างในเพื่อนๆถือว่าอย่างนี้ มีสิทธิ์ได้เยอะนะ โอเคหมดละ เราได้มาทั้งหมดห้าสิบห้าแล้วมีลุ้นมีลุ้น เนี่ยที่เรานิ่งไว้นะเราไม่ต้องนิ่งนะครับเราใช้เลยครับเต็มแม็ก เพชรเรามีเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองเค นะ จากความเพียรพยายามในการเก็บ ได้ไปครับหมื่นห้า เปิดนะครับเปิดไป โอ้โหทางทางเดฟน่าจะมีปุ่มกดคูณสิบนะครับ เอาเลยฮะ เมื่อยนิ้วอีกแล้ว สังเกตด้านซ้ายนะครับถ้าครบจะได้รางวัลที่ปลดล็อกตามนี้นะครับ บิงโกยังเนี่ยอ่าบิงแล้วนะ ได้อะไรครับเนี่ย ได้รับแมวนำโชค อ๋อจะเข้าสู่โหมดพิเศษนะตอนนี้ผมได้ตัวหนึ่งละ พี่แกพี่แกน่าจะทำปุ่มที่มันเพิ่มมากกว่านี้ โอเคสองตัวแล้วนะครับแมวไข่ตัวนะครับ อยู่ด้านขวานะอ่ะครบแล้วนะครับแมวนำโชค คุณกำลังเข้าสู่โหมดพิเศษแตะที่ใดก็ได้เพื่อเข้านะครับ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นะโหมดพิเศษโอ้ที่ชิ้นส่วนด้วยนะ เนี่ยครับแจ๋วเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย จำนวนดอกไม้ไฟที่รับคูณด้วยอัตราที่สอดคล้องนะครับ อ๋อดอกไม้ไฟคูณสองป่ะโหดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดข้ามก่อนนะดึงรางวัลไป มันน่าจะได้อันเดียวเหมือนกันนะครับ เหมือนเก็บเก็บไว้อะ ที่ผมเข้าใจนะ อ่า อ๋อมันเปิดได้เรื่อยๆครับเนี่ย ที่ผมงงนะ หรือมันเปิดได้ได้รางวัลบล็อกหนึ่งแล้วมันก็จะรีนะเดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆอ่ะได้ละบล็อก นิ่งเลย บั๊กก็เปล่าครับเนี่ย หลอนครับหลอนบั๊กนะ เออเปิดได้รัวๆนะ ถ้ามันจะเปิดได้ทุกช่องงี้ก็เปิดให้ผมทุกช่องไปเลยดีกว่าไม่ต้องมานั่งสุ่มจริงไหม อ๋ออันนี้มันขึ้น reset แล้วนะกลับมาแล้ว อ๋อ ผมไม่ได้อ่านนี่เอง อ๋อเราต้องปลดล็อกรางวัลใหญ่สามครั้งนะครับ คือละสามครั้งแล้วมันจะรีนะ อืมอืมโอเคครับ เมื่อกี้ถือว่าคุ้มนะคุ้มป่ะ ได้แบรนด์นำโชคก็ถือว่าดีนะแต่ผมอยากได้ประทัดมากกว่านะ นี่อะไรครับเนี่ย ใช่อย่างจับรางวัลในล่าสมบัติปีใหม่ อ๋อโอเคครับ ก็คือนี่นะที่เราดึงกันอยู่นี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่รีวิวแบบสดๆเลยนะ คือเป็นแนวทางเพื่อนๆก่อนไปเล่นนะ ก็คือถ้าสามรางวัลก็ปลดล็อกไป เนี่ยฮะง่ายๆได้ง่ายมากเลยนะแป๊บเดียวเก้าร้อยสามสิบแล้วอะ อ่านี่ปลดล็อกแมวเลยนะครับแต่ถ้าแมวนี่ถ้าเราไม่ได้ เฮ้ยแมวอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าได้อีกตัวแมวนี่คุ้มนะ แมวแมวอีกแล้วครับโอ้โหดวงดีมากเลย มันออกง่ายขนาดนี้เลยป่ะฮะผมงงนะ อ๋อเมื่อกี้ได้คูณด้วยแหละ จำนวนดอกไม้เพชรคูณด้วยอัตราที่คูณสองนะ ถือว่าดีนะครับ โอ้ กดก็ดีเลยนะครับแบบ มาทั้งรอบมันพลิกนิดนึงอ่ะ กดรัวๆไม่ได้นะเพื่อนๆ อ่ะถือว่าดีนะกิจกรรมนี้ ผมโอเคนะผมชอบโอเคได้เศษนะครับ ได้เศษแม่นางแต่ปลดล็อกส้มดีนะครับอ่าได้เศษอีกแล้ว โอเคสามเศษอ่ะครบแล้วนะรางวัลใหญ่ ได้มาสิบห้าเศษแจ๋วเลยครับสะสมร้อยยี่สิบชิ้นโอ้โห อาจจะเป็นอัปเกรดเนาะแต่เราแลกแลกเปลี่ยนได้นะ อีกหกร้อยนะเพื่อนๆ วันนี้ผมคงไม่ได้ไปตะลุยด่านนะครับ มารีวิวตรงนี้ เปิดป้ายนี่คงหมดเวลาไปเยอะ อ่ะมีรับรางวัลได้นะ คือผมจะรีบเปิดให้ครบนะครับแล้วผมจะซื้อใหม่เนาะว่ามันจะซื้อได้สูงสุดเท่าไหร่ที่ผมเห็นเมื่อกี้คือซื้อได้สามร้อยครั้งนะครับ อ่าห้าสิบเลยอะแจ๋ว อันนี้คงไม่ได้แมวแล้วครับเพื่อนๆ ผมสังเกตนะถ้ามันได้แมวตัวหนึ่งแล้วมันจะได้ตลอดนะ อันนี้จากการเดานะครับนี่อะไรครับเนี่ยอ๋อผงนะ ไว้อัพ นักผจญภัย เอาลีละครบละ จะหมดละจะหมดละ ถ้าใครไม่มีเพจนี้พลาดเลยนะครับกิจกรรมนี้อาจจะต้องแบบ เติมนะครับเติมละ ถ้าเริ่มต้นผมแนะนำเติมข้ามโฆษณาครับชีวิตจะสบายขึ้นเยอะ อ่าหมดแล้วนะครับอ๋อมันซื้อได้สามร้อยครั้งนะก็ซื้อให้ครบแม็กเราเลยนะครับ นี่ครับซื้อให้แม็กให้แม็กเราเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้ได้ประทัดครบพันหกร้อยนะ ได้นี่ไหม ไอเราเขาไม่ได้อยากจะได้เลยเนี่ย อ่ะกุญแจโอ้โหไม่ไม่ work นะ ก็โอเคฮะ ห้าประทัดนี้แจ๋วนะผมชอบ รับครับกดรับ กดรับนะครับ ป๊าด อ๋อมันจะมีหลายขั้นนะเพื่อนๆหกสิบจะเป็นอีกขั้นหนึ่ง ก็คือห้าสิบใช้หมื่นห้านะครับ ร้อยก็ใช้สามหมื่น สามร้อยก็ใช้เก้าหมื่นนะ ก็คือผมมีเจ็ดหมื่นขาดอีกสองหมื่นเพชรไม่เป็นไรครับผมไปไล่หาจากหีบสมบัติได้นะ เพื่ออันไหนที่ได้ เพชรฟรีๆต้องรีบใช้นะครับหีบผนึกนะครับเพื่อนๆ เปิดรัวๆเลยเดี๋ยวเพชรก็ขึ้นเอง พันห้าแล้วครับ โอเค ไม่ได้แมวแล้วครับ รู้สึกดวงกุดไม่ได้แมวเลยนะ แมวผมว่าดีมากนะผมไปว่ารอบแรกรอบสองนี่ผมดวงดีมากๆเลย นะครับเราเราสู้ต่อไป เราคลิกกันต่อไปครับจนกว่าจะ ครบ พันหกร้อยนะ ครบแล้วจะครบแล้ว ครบแล้วรับได้นะครับ แนะนำแรกเลยนะเพื่อนๆ ผมมาแลกได้สิบครั้งนะเออผมลืมสังเกตตรงนี้นะครับ อืม ถ้าสิบครั้งนี้ผมก็แนะนำให้แลกให้ครบเลยดีก็ดีนะครับเพื่อนๆตัวละครเท่ากันเลย ผมเพิ่งสังเกต อันนี้ได้ครั้งเดียวไม่เอานะครับอันนี้มันสุ่มได้นะอันนี้มัน ผมไม่แน่ใจว่าสุ่มแล้วมันจะออกไหมเดี๋ยวลองไปดูลองไปดูกัน มันจะมีไหม อัตรานะครับดูไปไม่มีนะเพื่อนๆแต่ว่า limited นะ ก็แลกไปก่อนครับอย่างละตัวนะ อันนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งถ้าเราได้อีกผมก็แนะนำแลกให้ครบนะครับ แอบไปก่อนอ่าได้แล้วครับ มาใหม่ละ เอาพี่หัวโล้นออกไปนะ พี่ไรหัว อย่างกาก นี่ใช้คัมภีร์นี้อัพนะครับ นี่เนาะหนังสือจอมยุทธ ตอนนี้ผมปลดล็อกแล้วก็ใช้แค่อีก หกสิบเศษเท่านั้นนะจะปลดล็อกนะครับ อ่ะผมแนะนำให้นี่ครับหายได้นะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในการรีวิวเนาะเดี๋ยวจะคลิปจะยาวไปนะครับเพื่อนๆก็ไปแลกไปนะครับ แลกอันนี้ให้ครบก่อนนะครับ แลกครบหมดแล้วก็ เดี๋ยวที่ผมแนะนำเนาะแลกนี่ครับแต่นี่น่าจะเพชรเอ้ยน่าจะประทัดหมดแล้วนะ ถ้ายังเจอเหลืออีกนะครับ อันนี้ก็ดีนะคุ้มนะ คูณห้าเลย เพราะปกติเราสุ่มห้ากล่องนี่ก็เปลืองอยู่นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะการรีวิวเทศกาลฤดูใบไม้ผลิถือว่าผมชอบมากแจ่มแมวครับแจ่มแมว ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับเพื่อนๆถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ